ไก่ไก่ ไก่แตก ไก่แตกแล้ว สวัสดีชาวนำโชคและผู้เจริญทั้งหลายผมแมวนำโชค และผมก็กลับมาอีกครั้งในเกมแปะแมวนะฮะ จาก EP 2 EP ที่แล้วนะฮะที่เราแบบสูญเสียกันไปอย่าง ล้นหลามนะ ผมเลยมีความคิดที่ว่า200เนี่ยเลขมันอาจจะไม่สวยเกินไปผมก็เลยว่าจะลองเพิ่มสัก100อะ300ดูครับผมมา ก็แล้วเราก็เปลี่ยนสูตรนิดหน่อยก็เปลี่ยนจาก 2.5 เนี่ยเราจะกดกัน5ครั้งแทนใช่ กดไปนะฮะผู้ชม การที่เราจะ คนเราเนี่ยถ้าเกิดแบบพลาดครั้งหนึ่งเรามันก็แบบอันนี้ไป พลาดครั้งหนึ่งแล้วเรายอมแพ้เนี่ยมันก็ จะอ่อนแอเกินไปหรือเปล่าเราต้องมันสู้กันแบบนี้สิลองหน่อยจะได้ใช่ปะล่ะ แล้วก็จะ5ครั้งนะผมลืมบอก เรากดกันต่อไปครับผม อ้าวไม่ติดแย่ว่ะ ไม่เป็นไรเรารอไปก่อน มันคงไม่รีบขนาดนั้นหรอกนะ ลองดูเอาจริง คือบอกเลยว่า ตอนเช้านี่คือยังหนาวเลยอ่ะทุกคน <laughs> น้ำนี่แทบอาบไม่ได้กันเลยนะทีเดียวนะ <laughs> ลองดูว่า EP นี้จะได้หรือเปล่าถ้าเกิด EP นี้ยังไม่ได้อีกใช่ไหม ถ้ามันยังไม่ได้อะไรอีกเลยเราก็จะ ไปหาเก็บเงินเล่นกันละ ไม่ ลองดู การที่เราจะหยุดกันตรงนี้หรือไปต่อมันขึ้นอยู่แค่ตรงนี้เลยท่านผู้ชม <laughs> ฉันสังเกตเห็นว่าแมวมันมาเยอะมากเลยนะช่วงนี้เนี่ยมากันตัวสองตัว มันต้องมากันได้แล้วนะ ฉันสัมผัสได้อยู่นะ เอ๊ะ เอาแหลก เป็นไรกันนี่ เน็ตจะเป็นไรนี่ เหมือนเน็ตจะมีปัญหานะ ช่างมันไม่ต้องสนใจ การที่เราจะทำอะไรอย่างนี้เนี่ยเราต้องใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆนะฮะ ใจเย็นๆตอนนี้เหลือ100แล้วนะ ใจเย็นแล้วว่า60ไป เอา97แล้วมา มา อ้าวว้าว มันไม่มา300ชั้น60แล้วทุกคน เชื่อโชคชะตาสิ เราต้องมุ่งมั่นต่อไปเราจะไม่ยอมแพ้กันตรงนี้ไม่ได้ เงินแค่นี้ อ๋อเจ็บใจเหลือเกินเจ็บไปถึงหัวใจ ก้าวแล้ว ยังได้มันอยู่มารอบสุดท้ายกดไป เฮ้ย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  ติดเอ้ยโอ้โห ติดรอบสุดท้ายทุกคนดูดิศูนย์ <laughs> ตังค์ไม่เหลือแล้วอะ <laughs> รอบสุดท้ายเลยนะคน รอบสุดท้ายมันติดเลยท่านผู้ชมโอ้โหทุน300โคตรเสี่ยงอันตรายอะแล้วจะมันเสี่ยงเกินโคตรแบบนี้รอบสุดท้ายเลยอะมาสุดท้ายทุกคนคิดดู ใครจะไปคิดว่าจะได้ อ๋อ อ๋อ มาแล้ว200โอ้จะได้ทุนแล้วได้ทุนคืนแล้วป่ะทุนคืนแล้วป่ะวันนี้จะได้ทุนคืนแล้วป่ะ ตื้อเอ้ยคืนแล้วได้ทุนมาคืนแล้วท่านผู้ชมทุนได้คืนมาคืนแล้วกำไร100แล้วตอนนี้กำไรมี101แล้วอ้าววันนี้ สวยๆวันนี้สวยๆวันนี้จะจ่อยเลย สุดยอด มายาวอีกยาวขึ้นมาอีกขึ้นไป อ๋อ อ๋อ600กำไร แน่นอนแล้ว ขึ้นไปอีกนะผู้ชมขึ้นไปอีก เอาหลักแล้ววะ ไป โอ้ย600กว่าปุ๊บ ไก่ แตกไก่แตกแล้วอ้าวไก่แตกแล้วอู้977แล้วทุกคน สุดยอดเลย ถึงพันป่ะถึงพันป่ะถึงพันแล้ว1,100แล้วทุกคนโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแหมข้า แหมมีตังค์ไปซื้อนี่แหละอาหารแมวอีกสักถุงแหละซื้อขนมแมวเลียใช่ขนมแมวเลียใช่ อ๋อ ฉันได้มาแล้ว ว้าวจะไม่เคยคิดไม่เคยฝันกันเลยทีเดียว เดี๋ยวปรับเลขสวยก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขอปรับเลขสวยๆกัน ไม่ เผื่อมันจะได้สักหน่อยจะได้ก็ได้ จะได้ก็เปล่า จะได้แล้วเปล่า จะได้เลยดูสิจะ โอ้ย ไม่ได้แล้วนะใช่ไหมท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็กดกระดิ่งกันด้วยล่ะแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างเลยนะจ๊ะทุกคน ว้าวสุดยอดเลย ไม่เคยเป็นอะไรอย่างนี้มาก่อน โอ้ยกัน สมใจสมชื่อแมวมาแปะปลาปลาแปะ เซเลเกิด โอ้ my god มันมากันขนาดนี้เลยวะเดี๋ยวปรับกันปรับ5ปุ๊บโอเค น่าจะพอแล้วมั้ง โอเคพอแค่นี้แหละ ก็ ฝากไลค์ subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับท่านผู้ชมก็ จากที่ดูก็เราก็ได้กำไรมาเราทุนเท่าไหร่นะทุน300กำไรก็700กำไร700แล้วนะท่านผู้ชม ก็มีแค่นี้แหละไม่ใช่ว่าอะไร งั้นแล้วก็ มาที่ว่าเร็วต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยล่ะจะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากผม แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย